โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม Next X Man เช่นเคย วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะผมวิธี ล็อกอิน ID เกมนะผมกลัวมันหายไงต้องล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีสอนนะครับผมลบนะครับผมรหัสเก่านะครับแบบว่าสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนนะ ID เล่นนะครับผม อยากรีแล้วรหัสเนี้ยแบบ เล่นไปสักพักแล้วเบื่อแล้วอยากรีสร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนโอเคผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมจากนั้นก็ไปดูกันเลยผมว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อตอนต้นคลิปกันเลยนะครับผม และก่อนที่จะไปนะครับผมก่อนที่จะไปสอนนะครับก็สิ่งที่คนต้องเตรียมไว้เลยก็คือ Gmail ครับผมทุกคนเพราะว่าอันนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะเชื่อมเฟซได้แล้วนะและสำหรับใครที่มีคำถามอยากให้ผมรหัส ID เชื่อมเฟซนะครับผมจะทำยังไงนะครับถ้าทุกคนยังเข้าได้อยู่ก็สบายปือครับผม ถ้าใครยังเข้าได้อยู่นะครับก็กดล็อกอินเมลไปเลยครับผมแต่ถ้าใครเข้าไม่ได้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเข้าไม่ได้แล้วก็ลองลบโหลดใหม่ดูนะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าเคยล็อกอินเฟซไว้แล้วลบทิ้งนะครับก็อยากลองกลับมาเล่นก็ลองโหลดกลับมาใหม่ดูถ้ายังใช้โทรศัพท์เครื่องเก่านะครับมันก็จะเด้งเข้า ID เก่าให้อัตโนมัติแน่นอนครับทุกคนจากนั้นก็มากดล็อกอินได้เลยโอเคครับสำหรับใครที่ทำการสร้างเมลสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าจะมีเมลตัวเองแล้วนะแปลว่าไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากใช้เมลอื่นแล้วไงอย่างเงี้ยครับผมก็เอาเมลนั้นนะครับผมมาทำการล็อกอินกับเกมไว้ได้เลยครับผมเพราะว่าจะเป็นเมลหลักนะครับรับรอง ID เกมไม่หายแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเช็คเป็นระยะนะครับว่ามันยังล็อกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าบางทีนะครับผม คือผมก็เคยสังเกตนะเวลาที่ผมล็อกอินไปแล้วนะผมยังไม่ได้ปลดนะมันก็ปลดให้เองอัตโนมัติก่อนการจะอัปเดตนะแต่ผมก็โหลดกลับมาก็ได้ดีเดิม แล้วก็มาล็อกอินนะครับผมก็นั่นแหละมันก็ได้ ID เดิมอยู่นะครับผม ส่วนวิธีการนะครับก็กดลงมาตรงนี้เลยครับทุกคนมาตั้งค่าแล้วก็นี่เลยครับผมล่างสุดนี่เลยขวามือนะไม่ใช่นี้ นี้นะครับทุกคน ตรงหน้าต่างนี้แหละครับทุกคนจะเห็นนะครับมีรูป G นะครับก็ Google นั่นแหละก็จะมีเช็คอินนะวิบอะไรเนี่ย แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เราทำอยู่ตรงนี้นะเกี่ยวกับเป็นพวกระบบเกมสลับบัญชีสลับ ID อะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลบ ID นะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอย่างก็แล้วกันนะโอเคผมสองอันข้างล่างนี้อย่าไปสนใจนะครับที่มันอยู่ข้างล่างตรงล็อกอินเนี่ยแล้ววิธีการล็อกอินนะครับทุกคนก็กดไปเลยครับซ้ายขวาได้หมดครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินนะ ID ผมมันก็เลยขึ้นแบบตรงอย่างนี้อยู่แล้วล็อกอินมันก็จะเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับทุกคนก็ผมเคยสอนไปหลายคลิปแล้วไม่หลายคลิปหรอกคลิปเดียวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผม ก็อัปเดตใหม่ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ผมจำได้ว่าผมเคยล็อกอินไปแล้วมันก็ปลดเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่จะเอาเมลมาใส่นะครับ เราต้องรู้ด้วยครับผมว่าเมลนั้นนะครับยังไม่เคยล็อกอินกับเกมนี้นะ ถ้าสมมติว่าเมลนั้นเคยล็อกอินกับเกมนี้เมื่อไหร่นะครับผม มันก็จะเด้งเข้า ID นั้นทันที เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ทำการเอาเมลใหม่นะครับ หรือว่าจำเป็นเมลไหนก็ได้ถ้าใครไม่เคยล็อกอินนะครับ ก็เอาเมลนั้นเลยก็แล้วกัน มันก็จะขึ้นติ๊กถูกให้เรานะครับผม ส่วน 2 อันข้างล่างนี้ตามที่ผมพูดไปนะครับจะไปสนใจมันเลยมัน on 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 แล้วก็ช่างมันนะครับผม ก็โฟกัสแค่ตรงนี้นะครับผมอันแรกเลย ส่วนนะครับผมวิธีการจะล็อกอินนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับผมถ้าใครยังล็อกอินไม่ได้ บางทีอาจจะมีเครื่องอื่นติดเข้ามานะครับ แบบใครที่ซื้อ ID นะครับผมก็จะมีเครื่องอื่นติดเข้ามาด้วยนะ ต้องไปลบออกก่อนหรือว่าใครที่สลับ ID ไปมานะครับ ก็จะมีเครื่องอื่นติดไปด้วย หรือว่าเอาเครื่องอื่นนะครับผมเข้ามาใน ID วิธีการเช็คนะครับ ก็กดตรงนี้เลยครับทุกคน หลังจากกดเข้ามาแล้วนะมันก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็คือผมมีแค่เครื่องเดียวนะครับ ก็คือเครื่องผมเลยนะครับ มันก็ติ๊กติ๊กถูกนะครับผม ถ้ามีอีกเครื่องนึงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผม อันนี้ก็จะไปสนใจไปเลยครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการกดไปเลยครับผม ถ้ายังไม่มีเครื่องไหนอยู่แล้ว จากนั้นมันก็จะขึ้นติ๊กถูกให้เรานะ ไม่รู้ผมอธิบายถูกหรือเปล่า ไม่รู้จะพูดอธิบายเร็วไปไหมนะครับผม และสำหรับใครที่อยากต้องการลบนะครับผมนี่เลยครับผมตรงลบนะ ตรงรูปถังขยะนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการรี ID หรือว่าไม่อยากเล่น ID เก่าแล้วนะครับผมอยากลบนะครับลบทิ้งนะก็ตรงนี้เลยครับ reset ID นะครับผมตรงนี้ หลังจากกดเข้าไปนะครับมันจะกดเรามันจะให้พิมพ์ไอมันจะให้เราพิมพ์คำว่า confirm นะครับผมก็ยืนยันนั่นแหละเออเป็นภาษาอังกฤษไง จากนั้นเราก็พิมพ์ว่า confirm ตามที่มันบอกแล้วกดตกลงหรือว่าโอเคนะครับ เกมนี้มันก็จะรีไปให้เรานะครับ จากนั้นเราก็จะสร้าง ID ใหม่ทันทีครับทุกคน เออก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะ ไม่รู้อธิบายถูกหรือเปล่านะ ก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจหรือเปล่า
คลิปนี้นะผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดู คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปละ